เอาล่ะยินดีต้อนรับทุกคนกันด้วยแล้วกันนะมาสู่ Stardew Valley ใน อี พี ที่ ยี่สิบเอ็ด แล้วนั่นเองครับมา อี พี นี้ผมมีแผนไว้เลยว่าผมจะไปเอากุญแจกับอ่าลุงกันเทอร์เองนะมาก็คือตอนเนี้ยผมได้อันเนี้ยก็คือมันเป็นอ่า Geode นั่นใช่ไหมเขาเรียก Geode ใช่ไหมเออนี่แหละนะมาเพื่อเอาไปตีผนึกเพื่อได้อัญมณีหรือของบริจาคชิ้นใหม่ๆเองครับอ่ะคือถ้าผมจำไม่ผิดนะมันจะขาดอยู่แค่สองชิ้นด้วยมันจะครบอ่าหกสิบหกชิ้นนั่นเองนะมา ซึ่งถ้าผมได้ไอ้นี่มาปุ๊บผมก็จะได้กุญแจไปหาโคบัสแล้วไอ้กุญแจโคบัสเนี่ย เวลาตอนเราเปิดไปนะมาโคบัสเขาจะมีไอ้ star เขาเรียกว่า star drop ขายให้เราและที่สำคัญก็เลยก็คือ อ่าโคบัสจะมีอ่าสิ่งที่เขาเรียกว่า อ่าคาถาวาร์ปที่แบบไม่ว่าเราจะอยู่ที่ อ่า ภูเขาด้านบน อ่าป่าซินทิแซฟทะเลสาบ หรือทะเลทราย dungeon เอ่อไอ้สเกลสเกลอะไรสักอย่างนั่นเองนะมาเราสามารถใช้ไอ้คาถาเนี่ยสามารถวาร์ปเพื่อกลับมาที่ฟาร์มเราได้นั่นเองครับมา เวลานี่เรือนกระจกของเราก็เสร็จแล้วอู้เรือนยังใหญ่ว้าว โอ้โหมัน มันปลูก มันมันปลูกได้กี่อันวะเนี่ย อ่ามันได้แค่นี้ใช่ไหมแล้วก็ไอ้ตรงนี้ก็ลงต้นไม้โอเค ได้ได้ได้ แล้วตอนนี้ก็คือไอ้กระหล่ำของเราก็เสร็จแล้วนั่นเองครับอ่ะพอดีเลยกับเมื่อวานนี้ผมก็เล่นเทศกาลไปแล้วผมก็ไม่รู้น่าจะอัดอะไรให้ทุกคนอ่า ผมก็ไม่รู้ว่าจะอัดอะไรให้ทุกคนดูดีอย่างไรผมก็เลยไม่อัดซะเลยอ่ะมาอัดวันนี้คือวันที่ผลผลิตผมมันโตแล้วนั่นเองครับอ่ะและเราก็จะเอา ไอ้ผลผลิตพวกนี้ไปขายนั่นเองครับอ่ะอ่ะอย่าก่อนที่เราจะขายเราต้องเอาไป วางไว้ในกล่องให้กับลุงแกด้วยก็คือลุงปีแอร์แกต้องการอ่าผลผลิตเองครับอ่ะหรือเรียกง่ายก็พ่อตาเราก็ได้เออนั่นแหละครับอ่ะ นี่เก็บมาเลยโอ้โหอย่างเยอะ แล้วก็ผมได้ไปเหมาอ่าสตรอเบอรี่นั่นเองครับอ่ะมาถึง <coughs> ถึงสองร้อยชิ้นนั่นเองนะมา ไหนดูดิ อ่านี่นี่ครับมาสองร้อยชิ้นโอ้โหแล้วก็ไอ้พวก เขาเรียกว่าไอ้ iridium bar พวกนี้คือมันขายได้ราคาแพงมากผมก็เลยแบบโอ้นี่แหละจุดหาตังค์ใหม่ของเราเองนะมา โอ้คุ้มแล้วอ้าวแล้วไอ้ตรงนี้มันไม่ได้แฮะ ทำไงดี อ่าอ่ะประมาณนี้แล้วกันอ่า มันโตไม่ทันก็ทุบๆทิ้งไปครับแล้วผมจะเอาสปอเอ่อสตรอเบอรี่ลงนั่นเองนะมา นี่เลยสตรอเบอรี่แล้วก็เอานี่มาปุ๊บ นี่วางครับอ่ะ ตรงนี้ตรงนี้ อ่ะโอเคครับมาเสร็จประมาณนี้แหละ โหดาวทองเจ็ดสิบอันนะคุณ โคตรเยอะ ต้องได้ตังค์แบบ มหาศาลแน่เลยอ่ะแล้วก็เอาไอ้พวกของไปหย่อนนะมาไปหย่อนให้ลุงเปียแกปะไปเถอะ ปึ๊บ นี่มาแล้วมาแล้วมาแล้ว ผมเอาไว้ในกล่องนะ ชึบ นี่ครับยี่สิบห้าอันโอ้โห ปลดแล้วไหนให้ตังค์ผมเท่าไหร่สองพันห้า ให้ผมน้อยจังเลยอ่ะเออโอเคไม่เป็นไรเพื่อเอ่อ สันธมิตรทางไมตรีที่ดีต่อกันอ้าวของแคร์โอ้ยแคร์ไอ้นี่แล้วอ่ะ เดี๋ยวผมเอาของให้เธอด้วย อ่าไปไหนๆแล้วก็แวะมาซื้อเลย อ่าเฮาอี้ไม่มาขายเลยเหรอ โอเคเดี๋ยวแวะ <laughs> แวะไปซื้อสัตว์ก่อนก็ได้วะไอ้บ้าเอ้ย เฮ้ยทุกคนดูแคลร์ดิ เฮ้ย ขอบตาดำปะเนี่ยแคลร์เป็นไรไหม นี่มีครอบครัวนกสีฟ้าทำรังอยู่บนเอ่อ เอ่อยอดไม้ด้วยแหละใกล้ๆนี้ร้านโจจ้าด้วยแหละโอเค เหมือนเธอจะนอนไม่พอครับเป็นอ่านกเป็นสัตว์ที่สง่างามจริงๆนะว่าไหมโอเค เอาแคลร์เอาไปดื่มนะ เผื่อจะช่วยได้นิดนึงเฮ้ยเธอทำงานแบบหนักจริงๆนะเนี่ย ดูขอบตาครับเหมือนเธอแบบกึ่งหลับกึ่งทำงานไปด้วยอ่ะ โอ้ตายตายตาย มอริสมึงดูแลลูกน้องยังไงวะเนี่ย ไม่ได้แล้ว เร็วๆนี้แหละจะทำให้มึงล้มละลาย จะเซ็ตเยียมึง อ่าโอเคครับตอนแรกว่าจะไปซื้ออ่าหมูกับป้ามานีเดี๋ยวแป๊บหนึ่งแล้วกันผมมากระเทาะเอาจีโอดไปบริจาคก่อนนะมา เปิดจีโอดเลยลุง เออเนี่ยชิ้นใหม่ไม่เคยมีนะอ่ะ อันนี้ก็ไม่เคยมีโอ้โหโอเค เดี๋ยวทุบแป๊บหนึ่งครับแล้วเอาไปบริจาคกันผมว่าน่าจะน่าจะครบแหละเออ โอเคประมาณนี้แหละ แล้วก็สิ่งข้างนอกนะมานี่ลูก ไปข้างล่างเลย มาแล้วครับลุง ผมมาบริจาคของเอาอ่าของดีๆผมหน่อยนะ แล้วก็นี่นะอ่ะ อันนี้บริจาคไปบริจาคไปบริจาคไปน่าจะครบแล้วเดี๋ยวเรามาดูผลลัพธ์วันพรุ่งนี้กันนะว่า ลุงแกจะเอากุญแจมาให้เราไหมผมว่าต้องได้แล้วแหละเออแล้วก่อนอื่นเลยเรา ว่าจะจะไปซื้อหมูก็ไม่ได้ไปซื้อตลอดเลยก็อีบ้าเอ้ยอ่ะแล้วมีเครสใหม่เอ้ย ลงก่อน เอ่อกำหนดหนึ่งวันเหรอยังไม่รู้สาเหตุที่แน่ชัดว่าทำไมประชากรเอ่อของปลาในทะเลสาบในท้องถิ่นเพิ่มขึ้นในระดับที่ควบคุมไม่ได้จะต้องการนักตกปลาในพื้นที่เพื่อช่วยลดจำนวนมันเหรอ เวลาหนึ่งวันเหรออ่า กับคนนี้เอ่อโอเคของลุงการไว้ทำที่หลังเดี๋ยวผมเอาประชากรสัตว์น้ำก่อนแล้วกัน แล้วก็นี่เลยครับมา จับปลาในทะเลสาบยี่สิบตัว ทะเลสาบเหรอ ทะเลสาบ ตรงไหนวะ ไอ้นู่นชายหาดทะเลสาบก็คือฝั่งไอ้ข้างล่างใช่ไหมเออเดี๋ยวเดี๋ยวเราไปลองดูแล้วกันนะมา ว่ามันใช่ไอ้ข้างล่างตรงบ้านป้ามานีไหมถ้าใช่ก็โอเคได้ แล้วก็ <laughs> ผมเกือบลืมด้วยไอ้นี่ ป้าแกอยู่บ้านไหมนี่นะมา เอ่อ หรือว่าอยู่นี่ฮะ ป้าอะไรนะ พีแอร์เลวิส โจดี้ยังไงป้าโจดี้อยู่ข้างบนโอเคเดี๋ยวผมเอาไปให้แล้วกัน เฮ้ย เดี๋ยวนะเหมือน โจดี้อ่า โอเคโอเคไม่อยู่ไม่อยู่ไม่อยู่แสดงว่าร้านเปิดอยู่วันเนี้ย นึกว่าแต่แกไปออกกำลังกายกับแม่บ้าน อยู่ใช่ไหมอ่าอยู่ผมขอซื้อหมูเลยครับป้าอ่าซื้อสัตว์ในฟาร์ม นี่เลยหมูราคา ฮะ หมื่นหกพันบาท โอ้ย ราคานี้ผมว่า ผมไปทำเคสให้ป้าโจดี้ก่อนแล้วกัน <laughs> เออตาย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 ราคาหมูแพงเกิน ก่อนอื่นเลยเช็คก่อนว่าใช่ตรงนี้ไหมถ้าใช่เดี๋ยวมันขึ้นนะมา มาปลาอะไรก็ได้ติดหน่อยถึงตัวเร็ว กำหนดภายในวันนี้ใช่ไหมใช่แหละ สรุปเคสทำไม่ทันนะป่ะ โอเคโอ้โห ตัง สามหมื่นโอเคซื้อได้สองตัวประมาณสองตัวนะคิดว่างั้น โอเคมา ใช้ได้ใช้ได้ <laughs> เห็นไหมไปแล้วเคส <laughs> ทำไม่ทันโอเค แล้วก็คำขอร้องป้าจูดี้กับท่อมล้างคุณปลูกผลไม้สดใหม่ อ่าฮะ ไหนมี เออ คุณยายเอมิลี่เหรออ่าถึงวิฉันอยากให้ของขวัญเซอร์ไพรส์สามีฉันเขาชอบกระเทียมต้นมากช่วยนำมาให้ฉันหน่อยได้ไหม กระเทียมเหรอ แต่ผมไม่ได้ปลูกไว้นะยาย โอ้ยายผมจะมีให้ไหมเนี่ย ก็คือผมต้องปลูกอีกแล้วใช่ไหม <laughs> ก็คงต้องก็คงต้องใช่อย่างนั้นแหละกูดูทรงแล้ว cutscene ของปีแอร์ กัสฉันมีอะไรมาอ่าให้นายอ่ะฮะ ว่ามาได้เลย มันเป็นพวกผักออร์แกนิกจากท้องถิ่นนะ คัดมาด้วยมือเลยนะ จะได้ชัวร์ว่าคุณภาพและรสชาติมันโอเค นานๆทีจะมีมาเลยนะนะอ๋อโอเคโอเคโอเค ฟังดูดีเชียวฉันจะได้มีวัตถุดิบดีๆใช้ในร้านราคาเท่าไหร่ล่ะพวก แค่พึมพำอ๋อกระซิบอยู่ อะไรนะ <laughs> เดี๋ยวนะฉันคิดว่าฉันได้ยินนายพูดว่า สองหมื่นห้าพัน จี ฮะ ถูกแล้วก็เป็นราคาที่โอเคนี่ ใช่ไหมล่ะ ฮะ ปีแอร์ นายบ้าไปแล้วเหรอ ฉันจ่ายไม่ไหวหรอกนะ คงต้องขายซาลูนนี้ไปเลย <laughs> ฉันได้ยินหมดแล้วนะ เกินไปไหมเนี่ย คุณควรจะอายใจบ้างนะ โอ้โห เดี๋ยวถ้างั้นเป็นหนึ่งหมื่นจีก็ได้ ไม่มีวัน <laughs> เห็นไหม ปีแอร์พ่อตาทำไมทำอย่างนี้ ผมปลูกทำเคสแทบตายได้แค่สอง สองพันจีเอง ขายราคามันถูกๆหน่อยดิ อันนี้มัน มันแบบ โอ้โห โคตรกำไรนะ ถ้าขายออกอะ เรื่องใหญ่แล้ววิทย์ คิดว่าจะเป็นกลยุทธ์ได้ผลเสียอีก ผลเสียซะมากกว่านะ ตรงกันข้ามเลยล่ะ ไม่มีใครยอมซื้อผักพวกนี้ในราคา เอ่อ สิบเท่าหรอก ขนาดติดสติกเกอร์ออร์แกนิกไว้ก็เถอะ มันก็ มันเป็นผักออร์แกนิกก็ดีอยู่นะ แต่ว่าราคาเนี่ยมันต้องแบบให้แบบประชาชนคนธรรมดาเขา อ่า สามารถแตะต้องหรือจับได้หน่อยสิ เออ แล้วอะไรไม่ได้ มีสามข้อเรียกบางทีก็ต้องมีผิดพลาดกันบ้างแหละกับควรจะ อ่า ควรจะโลภให้น้อยลงนะกับฉันก็คงไม่พอใจเหมือนกัน งั้นก็ เอ่อ ผมจริงๆผมก็ไม่พอใจเหมือนกันแหละ แต่ไม่เป็นไรครับ เอาแบบว่า อ่า โลภน้อยๆลงหน่อย เออ อย่าไปอะไรขนาดนั้น สิบเท่าไม่เอา นี่ฉันไม่ได้บังคับใครให้มาซื้อนะ ถ้าไม่พอใจราคานี้ก็ไม่ต้องซื้อไง อ้าว รับผักมาจากกูแล้วแม่งมาเวียนใส่อีก แต่ฉันว่าเธอมีเหตุผลถ้าเกิดทำลูกค้าตัวเองโกรธมากเข้าแล้วก็นะ ก็คงจะไม่เหลือลูกค้าเลย ใช่ คิดดีๆ เปีย ยังไงก็เถอะวิทย์ดูเหมือนเธอจะทำมือ อ่า อะไรวะ ทำมื้อเย็นกินด้วยผักพวกนี้ได้นะ ยังไงดีล่ะ อยากจะซื้อกลับไปไหม ราคาพิเศษแค่ สองพันห้าร้อย เราก็รู้สึกไม่โอเคเท่าไหร่นะ คือเราขาย อ่า จะให้เราซื้อผักกลับคืนมาอย่างนี้เหรอ ก็ได้นะ ระดับดาวทองเนี่ยนะ ผมเอาไปขายน่าจะได้ตังค์เยอะกว่านี้อีก โอเค ไป กระเทียมให้ลุงจอร์ดกันนะมา กู กูจะปลูกทันไหมวะ <laughs> ใช้เวลาโตแค่สี่วัน เอ่อ เอาสัก เอ่อ มันเหลืออยู่เท่าไหร่ ประมาณสามใช่ไหม หนึ่งอัน อ่า สองอัน แล้วก็ เอ้า เกินมาหนึ่ง ขาย โอเค นี่ โอเค ครบ แล้วก็ อืม ไปไหนต่ออีกวะ ไปแล้ว เออ ผมจะไปกระท้อหินอีก เพราะว่าเราไม่ได้ แสดงว่ายังไม่ครบหรือเปล่านี่แหละ ไอ้กุญแจเนี่ย กุญแจของกันเทอร์นี่ครับมา เดี๋ยวผมจะไปส่อง quest ข้างล่างด้วยว่า quest ข้างล่างเนี่ยเขามีอะไรให้เราทำอีกไหม อ่า quest มา มันยังไม่รีใช่หรือไม่ นี่ดูเลย อันนี้ก็คือ อ่ะ จำนวนของตัวอ่อนแมลง อ่า ในถ้ำของ เอ่อ ของเรา เริ่มจะเป็นอันตรายกับการขุดเหมืองแล้ว อ๋อ คลีนนั่นเองนะมา ถ้าใครจัดการกับพวกมันได้ ห้าสิบ ตัวจากคลีนนั่นเองนะมา แล้วก็ได้ยินว่าเหล้าที่หมักจากมันฝ-อ่า มันฝรั่งแรงได้ใจไปเลย ถ้ารู้ว่าฉันหมายความว่าไงแล้วก็ไม่ลองหมักมันดูแล้วเอามาให้ฉันสักหน่อยเป็นไงล่ะ ยังจะติดเหล้าติดเบียร์อีกนะป้าแพม ป้าผมรักของ ผมรับของกัสดีกว่านะมา โอเคหลังจากรับของ อ่า กัสเสร็จแล้ว แล้วก็เอาไปกระเทาะแล้วก็บริจาคอีกแล้วกัน เออ มา ช่องก็น่าจะพอแหละ กลาส เอ้ย ไม่กัสดิ ไอ้บ้าเอ้ย ชิ้น เออ กัสบ้าอะไร เปิดจีโอดหน่อย อ่า นี่ มีหกชิ้น หวังว่าจะได้แร่ใหม่ๆมาบริจาคบ้าง อันนี้เหมือนจะบริจาคไปแล้วนะ โอ้ ได้ถ่านอย่างเกลือ ไม่เอาดิ อีกสองชิ้นนี้ขอของดีๆหน่อย เอ๊ะ อันนี้เหมือนจะไม่เคยเห็นนะ อ่ะ ลองดู ลองดู โอเคครับ จีโอด ไอ้นี่ผมหมดแล้ว มา โอ้โห <laughs> เหมือนจะหมดแล้วแฮะ อ่ะ โอ้ กุญแจหัวกะโหลกมีอยู่แล้ว เออ ทำไงดีเนี่ย คงจะได้ไปลงเหมืองแล้วมั้งกูเนี่ย สวัสดีครับ ป้ามานีอยู่ไหม อ้าว ฮ่าฮ่า อ่า มานี ป้ามานีเหรอ อ่ะ แกก็อยู่หน้าบ้านเนี่ยหรอ แป๊บนึงนะ ป้ามานีครับ เอา เออ มาขายของหน่อย ผมขอซื้อหมู เร็วเร็วเร็ว อ้าว แหม กูรออีกแล้วเลยเนี่ย
ดูปากผมนะครับคุย
โอเคครับ มา ในระหว่างที่ป้ามานีแกไม่เปิดร้านนะมา สิ่งที่ผมทำได้ก็คือ เอาไอ้กระหล่ำปีนะมาไปให้ป้าโจดี้นั่นเอง ไหน ป้าโจดี้ อ่ะ อยู่นี่ มาเขาเรียกว่าอะไรนะ เลี้ยงซุปจิ๊บของนานาทั้งหลาย นี่ โอเค นี่ เออ แล้วป้าแกชอบกระหล่ำปีแบบจริงๆไหม โอเค เคสเสร็จแล้ว แล้วก็อะไรวะ อ๋อ ไอ้แมลงห้าสิบตัวเกือบลืม แล้วก็ ของขวัญไปให้อ่าลุงแก แล้วก็ ผลไม้สดใหม่ นำแอปเปิลไปให้เอมิลี่ ผมยังไม่มีสตูปลาเลี่ยง ลี้ลับในฤดูหนาวเลย ตาม พบเงาที่น่าสงสัยแถวป้ายรถเมล์เมื่อคุณสังเกตเห็นมันก็หนีไป ทางเมืองแล้วอาจเป็นเบาะแสบางอย่างก็เป็นไปได้ อืม ว่าแต่ไอ ผมสงสัยว่าไอ้ท่อระบายน้ำนี่ผมจะลงได้ตอนไหนวะ คือไอ้กุญแจท่อระบายน้ำมัน เนี่ยมันล็อกอยู่ มันต้องใช้ตรงนี้หรือตรงนู้นล่ะผมจำไม่ค่อยได้นะมา อ่า โอเคโอ้ เอาไงต่อดีวะเนี่ยกูไม่มีอะไรจะทำแล้วอ่ะ อ่า โอเคนอนรออีกวันก็ได้นะแล้วก็ เอ้ย วันนี้แก ไอ้ไอ้เนื้อแมลงไงเออไอ้วิทย์ ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมไปดูป้ามานีอีกสักแป๊บหนึ่งแล้วกันนะมาเผื่อแกกลับมาขายอีกถ้าขายก็คือผมจะซื้อแล้วก็ค่อยไปทำ quest แมลงกัน โอเคเหมือนป้าแกจะไม่ขาย ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมมาพรุ่งนี้ป้าอย่าหนีแล้วกันผมไปทำ quest แมลงก่อนแหละ ถึงวิทย์ฉันคิดว่าผู้คนไม่ค่อยสนใจสินค้าพิเศษของปีแอร์เท่าที่ฉันหวังไว้ยังไงก็ตามนี่คือถังขนส่งขนาดจิ๋วอ่ะฮะถังเก่าของฉันครั้งหน้าที่คุณเจอผลผลิตที่เหมาะเจาะจะเป็นสินค้าพิเศษของปีแอร์คุณน่าจะส่งมาให้ผมได้นะจากปีแอร์ โอเคลุง อ่ะมีอีกฉบับ อ๋อจากป้าจูดี้สูตรนี้ทำให้ฉันชนะเลิศในการแข่งทำอาหารล่ะหวังว่าคุณจะชอบมันนะขอบคุณที่เป็นเพื่อนกันจากป้าจูดี้โอเคครับผมเพื่อนบ้านที่ดีอยู่แล้ว โอเคหลังจากที่ผมไปฟาร์มแมลงมานั่นเองก็มาก็ได้จำนวนทั้งหมดยี่สิบเอ็ดตัวนั่นเองนะมาซึ่ง มันยังไม่บรรลุเนาะแต่เวลาทำ quest เรายังเหลือเยอะครับก็คือหกวันนั่นเอง ยังมีเวลาเหลืออีกหลายเอ่ออีกเยอะเลยอ่ะเออและวันนี้ก็คือวันที่ผมต้องไปซื้อ น้องหมูจากป้าเองนะมาตังตอนนี้ก็ผมกะว่าผมจะเอาแค่สองตัวนะที่เหลือก็คือผมจะเอาหมูแล้วก็คือไอ้หมูเนี่ยมัน เอ้ยไม่ใช่หมูดิไปซื้อหมูสองตัวแล้วผมจะเอาตังที่เหลือไปซื้อวัวนี่ครับมาคือเอาหมูแค่สองนะที่เหลือเอาเป็นวัวหมดเลยเพราะว่าผมคิดว่า วัวเนี่ยมันเป็นอะไรที่แบบทำตังให้ผมง่ายแล้วได้ผลผลิตทุกวันได้เร็วกว่านั่นเองนะมาคือหมูเนี่ยมันจะแบบเขาเรียกว่าผลิตทัฟเฟอร์อะไรเงี้ยมันมันก็สุ่มนะว่ามันจะได้วันนี้หรือวันไหนอะไรอย่างงี้นาย พูดไม่พักเลย พักหายใจแป๊บนึง <laughs> โอเคในระหว่างนี้ผมขอดูแลสัตว์เลี้ยงของผมก่อนแล้วกันนะมาไว้ไปเจอกันที่หน้าบ้านป้ามานีโอเค
One hour later.
สวัสดีครับป้าเอเวอรี่อ่าที่รักอรุณสวัสดิ์จ้ามีอะไรครับ ผมเหนื่อยมากเลยอ่ะโหวิ่งไปวิ่งมาอยู่ มันดีนะที่ได้ออกมาข้างนอกยายไม่ได้เห็นฟาร์มเก่าๆแบบนี้มานานมากแล้ว ตั้งแต่ผมปู่ผมจากไปใช่ไหมล่ะ มันดูดีกว่าแต่ก่อนที่ยายเคยจำได้ซะอีก ยายเอาของเล็กๆน้อยๆมาฝากรับไปสิ เป็นของขวัญจากคนสวนคนหนึ่งสู่อีกคนหนึ่งนะ อ่าเหรอครับเอ่อโอ้นี่มันกระถาง ใช่ไหม กระถางแหละ คุณได้รับกระถางต้นไม้อ๋อ กระถางนี้มีประโยชน์มากเลยล่ะถ้าเธอสามารถใช้มันปลูกพืชได้ตลอดทั้งปีเลยอ๋อ มันจะยังคงดูสอ่ามัน สมองผมล้าเดี๋ยวแป๊บนึงนะ มันจะยังคงดูดีเมื่อวางอยู่ข้างนอกแต่มันจะสามารถใช้งานได้ในช่วงฤดูเก็บเกี่ยวเท่านั้นนะโอเคครับป้า หากเธอต้องการมันอีกพวกเขามีวิธีทำมันขึ้นอย่างง่ายๆด้วยนะนี่นี่ไงล่ะยายมีนิตยสารเก่าที่ตัดมาพร้อมกับคำแนะนำโอเคครับป้าเฮ้ยยายดิป้าบ้าเลย โอเคได้รับเอ่อไอ้พิมพ์เขียวแล้ว เอาละยายต้องไปละ จอนจะอารมณ์เสียเอาได้อ๋อถ้าเขาไม่ได้กินข้าวโอ๊ตของชอบให้ตรงเวลาโอเคครับอ่ะ ขอให้วันนี้เป็นวันที่ดีสำหรับเธอนะจ๊ะที่รักอ่ะ โอเคครับยาย เออแล้วก็จดหมายมาอีกแล้ว ห้าร้อยบาทจากเทศมนตรีแล้วก็อีกฉบับใครเนี่ยจากช่างตีเหล็ก สวัสดีขอบคุณที่ช่วยฉันกำจัดสัตว์ประหลาดพวกนั้นนะฉันไม่กลัวเลยสักนิดแต่มันทำให้เหมือนเอ่อปลอดภัยมากขึ้นสำหรับทุกคนใช่ไหม รับพิมพ์เขียวนี่ไปเสหวังว่ามันจะไม่ทำให้เอ่อฉันตกงานนะโอเคครับ เออ ป่ะหวังว่าวันนี้ ป้ามานีจะทำให้ผมยิ้มได้โอเคเจอกันที่บ้านยายนะครับ <laughs> บ้านป้า เอ้ย เออมาขายแล้ว ซื้อสัตว์นะครับหมูสองตัว มาเอาแบบเบิ่มๆเลยนะครับยาย ป้าดิสับสนหมดแล้วสมองตอนเนี้ย คือไม่ใช่อะไรนะคือผมอัดจากไอ้คลิปที่ยี่สิบนั่นเองครับมาที่ยี่สิบเอ็ดนั่นเองครับก็คือประมาณ สองถึงสาม ชั่วโมงอ่ะเออ ก็คือมันจะเสียเวลาไปเยอะหน่อยโอเคมาชื่อก็ ลาบหมูโอเคตัวแรก หมูน้ำตกโอเค อ่ะและตอนนี้ผมมีตังโอเคเหลือตังอีก สองหมื่น ซื้อสัตว์ปีสิครับอ่าแน่นอนแล้วว่าผมจะเอาเป็นน้อง วัวกูอยู่ไหนวะนี่ไงน้องวัวไปนะมาใส่อีกตรงนี้แค่หาตรงนี้วัวตรงนี้ก็ วัวเดียว ใส่วัวโอเควัว อ่าผมยังได้ใส่อีกใส่อีกนะมายาวเลยใส่วัวแล้วก็ ผมผม ต้มแซ่บวัว ต้มเล้งโอเคครับอ่าโอเคมันใส่อีกสวย ก้อยวัว เสือร้องไห้ ผัดเผ็ดวัว โอเคมาสัตว์เต็มแล้วจะตั้งเหลืออ่าไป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  ไปต้มน้ำปลาอ่ะ เป็ดพะโล้ เป็ดย่าง โอเค ครบแล้วโอ้เสียเวลาตั้งชื่อสัตว์นะครับมา มา ซื้ออะไรแต่อย่างครบแล้วโอเคครับทุกคนมาตอนนี้ก็คือผม เหนื่อยมากครับโอ้โหอัดอัดมาตั้ง สองคลิปติดต่อกันเองนะมาโอ้โหเสีย คือมันเป็นอะไรที่แบบเหนื่อยมากๆเองนะมาผมก็ไม่รู้นะว่าจะทำอะไรว่าหลังจากไอ้นี่มาคือแบบ เราต้องทำ quest แล้วของอะไรแต่อย่างที่แบบเราต้องรอให้ไอ้เนี่ยเขาเรียกว่าให้ฤดูถึงฤดูผัดไปอ่ะเราถึงจะสามารถเอาของไปบริจาค bundle อะไรพวกนี้ได้เองนะมา อย่างกระหล่ำแดงเนี่ยโอ้ป้าแกก็ไม่มาขายสักทีเองนะมาใช้เวลานานมาก ไหนจะเห็ดทัฟเฟิลที่แบบต้องซื้อหมูมาแล้วแบบ ผมต้องเอาไอ้ เขาเรียกว่าซื้อหมูมาปุ๊บต้องรอให้มันโตอีกเพื่อให้มันขุดหาทัฟเฟิลให้เราเองนะมา ไหนจะของบริจาคตอนนี้คือไอ้กุญแจห้องเนี่ยผมก็ยังไม่ได้เลย ไหนดูดิบริจาคอะไรได้อีก อ่าอ๋อไอ หาเนี่ยไอเขาเขาเรียกว่าอะไรนะ ไออัญมณีอ่ะมันมันไม่ใช่หยกอ่ะมันอะไรไม่รู้อ่ะเป็นแร่เขียวๆมรกตใช่ไหมเออ ผมมาเพิ่งมาบริจาคแล้ววะเนี่ยเพิ่งรู้โอ้ โอเคมากลับไปนอนแล้วกันแล้วก็พอแค่นี้ก่อนแล้วกันนะมาเพราะผมก็ไม่ไหวแล้วร่างกายถึงขีดจำกัด <laughs> สำหรับสิ่งที่ผมทำวันนี้ก็คือเอาของไปให้ปีแอร์ใช่ไหมผักคุณภาพ แล้วก็ซื้อสัตว์อะไรก็เรียบร้อยแล้วนะครับอ่ะ กำจัดแมลงก็เรียบร้อยแล้วนี่ครับหมดทุกอย่างแล้วตอนนี้ สำหรับวันนี้ขอลาทุกคนกันไปก่อนแล้วกันนะมาไว้มาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะบายไม่ไหวแล้วไปนอนก่อน
Don't wanna sleep in, cause I got something to prove. I gotta take what I hate and finally make a move. I think of you and all the shit you don't do. Well, I'ma make hella sure that I don't become you. I have no regrets, yeah, I'll tie up my chest. I'll never.